ภาระหนี้ครัวเรือนนะคะก็เพิ่มสูงมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ ซึ่งหลังโควิดจะทำอย่างไรถ้ารายได้ไม่กลับมา ดังนั้นภารกิจแก้หนี้ของทางแบงก์ชาติภาคอีสานเองเรียกว่ามีความสำคัญมากและต้องทำอย่างต่อเนื่องจริงจังและมีกลยุทธ์
สวัสดีค่ะ มุกณัฐินีรัชตนันท์กับรายการคุยกันนอกรอบ รายการที่จะหยิบยกเอาประเด็นทางเศรษฐกิจการเงินและการธนาคารมาคุยกันนอกรอบค่ะ ที่ผ่านมานะคะ เราได้คุยกับทั้งแบงก์ชาติสำนักงานภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้มาแล้ว คราวนี้ถึงคิวของภาคอีสานกันบ้าง เราจะมาร่วมพูดคุยกับทางแบงก์ชาติสำนักงานภาคอีสานว่าสถานการณ์ลูกหนี้ตอนนี้ของภาคอีสานเป็นยังไง และมีลูกหนี้กลุ่มไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบ และแบงก์ชาติภาคอีสานเนี่ยได้ดำเนินการแก้ไขยังไงบ้าง โดยผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ คือพี่อ้ออัมพรนิติกิจไพบูลย์ตัวแทนจากแบงก์ชาติสำนักงานภาคอีสาน และเป็นหนึ่งในทีมงานของโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อ
สวัสดีค่ะน้องมุก
ค่ะ อยากให้พี่อ้อแนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าพี่อ้อได้ทำส่วนไหนบ้างในโครงการหมอหนี้คะ
พี่อ้อนะคะก็ดูแลรับผิดชอบให้คำปรึกษาแก่ลูกหนี้ที่โทรเข้ามาปรึกษาในโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนนะคะ นอกจากนี้แล้วพี่อ้อก็ยังให้คำปรึกษาผ่าน call center สิบสอง สิบสาม ของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราได้เจอกับคนที่จะมาคุยเรื่องเคสเราได้น่าจะลงลึก แล้วสถานการณ์หนี้รายย่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะที่ภาคอีสานนะคะพี่อ้อ
ค่ะ จากสถานการณ์โควิดที่ส่งผลกระทบต่อรายได้ของประชาชนรายย่อยและธุรกิจนะคะในวงกว้าง ในภาคอีสานเองก็ได้รับผลกระทบนี้เช่นกันนะคะ โดยเฉพาะลูกหนี้รายย่อย เนื่องจากว่าภาคอีสานเองอะค่ะมีประชากรมากถึงหนึ่งในสามของประเทศ และโครงสร้างสินเชื่อในภาคอีสานของระบบสถาบันการเงินเนี่ยก็พบว่า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นสินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภคนะคะ ส่วนที่เหลืออีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสินเชื่อธุรกิจ ซึ่งภารกิจแก้หนี้ของลูกหนี้รายย่อยจึงมีความสำคัญเร่งด่วนที่จะต้องรีบดำเนินการ โดยเฉพาะกลุ่มลูกหนี้สินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล เช่าซื้อรถยนต์และสินเชื่อบ้านนะคะ ที่จะต้องเร่งด่วน แต่ว่าลูกหนี้ธุรกิจเองก็มีความสำคัญเช่นกัน เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยส่งผลกระทบต่อรายได้และการจ้างงาน แต่ละภาคธุรกิจเองก็จะได้รับผลกระทบที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าภาคอีสานเองเนี่ยแม้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้ขึ้นตรงต่อรายได้จากการท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่า กลุ่มธุรกิจเหล่านี้ก็ได้รับผลกระทบมากเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรงแรม ร้านอาหาร รถโดยสารข้ามจังหวัด รถแท็กซี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้รับผลกระทบมากเช่นกันค่ะ
อืม แล้วกลุ่มไหนบ้างคะที่เข้ามาปรึกษาเราเยอะที่สุดอะค่ะพี่อ้อ
ทั้งลูกหนี้ธุรกิจและลูกหนี้รายย่อยนะคะ ที่เข้ามาขอคำปรึกษาเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่เริ่มจะผ่อนหนี้ไม่ไหว อันนี้คือเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ ที่เข้ามาขอคำปรึกษา รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเอ่อ เริ่มมีค่างวดค้างแล้วค่ะ กลุ่มถัดไปก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้
อืม ค่ะ
เรียกว่าเป็นหนี้ เอ็น พี แอล ไปแล้วนะคะ ซึ่งที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องวิธีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะคะ เราก็จะให้แนวไปว่าถ้าเป็นหนี้ที่มีลักษณะเป็นวงเงินหมุนเวียนนะคะ อันนี้ก็จะแนะนำว่าส่วนใหญ่ก็จะแปลงเป็นสินเชื่อแบบมีระยะเวลาในการผ่อนชำระนะคะ แล้วก็เราสามารถผ่อนค่างวดได้ตามความสามารถในการชำระหนี้ของเรา แต่ถ้าหนี้ก้อนนั้นนะคะเป็นหนี้ที่มีระยะเวลาอยู่แล้ว ก็แนะนำให้เจรจาเพื่อขอขยายเวลาชำระหนี้ออกไป เพื่อให้ค่างวด ลดลงสามารถจ่ายหนี้ได้สอดคล้องกับรายได้ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วถามว่าสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยทำอย่างไร
ค่ะ
โจทย์สำคัญที่สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือแบงก์ชาติภาคอีสานเองเนี่ยนะคะ จะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขหนี้นั่นก็คือว่าทำอย่างไรถึงจะให้ลูกหนี้ทราบถึงมาตรการช่วยเหลือที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ออกมา แล้วนำข้อมูลเหล่านี้ไปติดต่อเจ้าหนี้ เพื่อขอความช่วยเหลือ และหาแนวทางแก้ไขหนี้โดยเร็วและทันการ รวมถึงว่าการขอสินเชื่อเสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจเพื่อให้สามารถดำเนินต่อไปได้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ ดังนั้นการสื่อสารที่ให้ได้ผลตามที่ต้องการจึงมีความสำคัญมากนะคะ
ค่ะ
แบงก์ชาติภาคอีสานเองก็ สื่อสารผ่านทุกช่องทาง รวมถึง สื่อสารผ่านกลุ่มเครือข่ายพันธมิตรและ stakeholder ต่างๆนะคะ ห้ากลุ่มหลักครอบคลุม ยี่สิบ จังหวัดในภาคเลย ห้ากลุ่มหลักประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีกลุ่มผู้ประกอบการโดยสื่อสารผ่านหอการค้าสภาอุตสาหกรรมจังหวัด กลุ่มสื่อมวลชน กลุ่มสถาบันการเงิน กลุ่มสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี และกลุ่มหน่วยงานภาครัฐ เพื่อช่วยกันกระจายมาตรการต่างๆเหล่านี้ให้ลูกหนี้ได้รับทราบ นอกจากนี้เองแบงก์ชาติอีสานยังทำงานในเชิงรุกด้วยนะคะ โดยจัดประชุมชี้แจงออนไลน์ผ่านกลุ่มเครือข่ายต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
และในช่วงที่สถานการณ์โควิดไม่รุนแรง ก็จะลงพื้นที่ไปจัดประชุมชี้แจงให้กับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบต่างๆ เช่นกลุ่มผู้ประกอบการแท็กซี่ กลุ่มโรงแรม กลุ่มร้านอาหารเหล่านี้ให้ได้รับทราบ ภารกิจแก้หนี้ที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งก็คือการให้คำปรึกษาผ่านโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนค่ะ เพื่อหาแนวทางให้ลูกหนี้ได้แก้ไขปัญหาหนี้ได้ในช่วงนี้นะคะ
อยากให้พี่อ้อเล่าให้ฟังได้ไหมคะถึงแบบเคสที่น่าสนใจอะค่ะว่าเขาเข้ามาปรึกษาเรื่องอะไรแล้วเราได้ช่วยอะไรบ้าง
ลูกหนี้หลายรายนะคะ ที่เข้ามาขอคำปรึกษาผ่านโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนเนี่ยนะคะ หลายรายประสบความสำเร็จ กรณีที่จะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ย ก็เรียกว่าให้ประสบการณ์สำคัญกับเรา เคสแรกเลยที่อยากจะเล่านั่นก็คือเคสเนี้ยเป็นลูกหนี้ที่เช่าซื้อนะคะ เช่าซื้อรถถูกฟ้องและดำเนินคดีในฐานะผู้ค้ำประกัน
อืม
แต่ลูกหนี้เพิกเฉยค่ะ ลูกหนี้เพิกเฉยไม่ยอมติดต่อเจ้าหนี้ สุดท้ายเจ้าหนี้สืบทรัพย์เจอบ้านที่ผ่อนกับเจ้าหนี้อีกรายหนึ่ง จึงยึดและเตรียมขายทอดตลาด ลูกหนี้ก็พยายามเจรจาเพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้ขอผ่อนชำระ แต่เจ้าหนี้ต้องการที่จะเรียกหนี้คืนทั้งหมด เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ลดคืนนะคะ ลูกหนี้จึงหาทางออกไม่ได้ก็เข้ามาปรึกษาทางเรา
อืม
ทางเราเองก็ให้คำแนะนำอะค่ะว่าให้ลูกหนี้จัดทำแผนการชำระหนี้ให้ชัดเจน โดยลูกหนี้เสนอแผนขอจ่ายชำระก้อนแรก
อืม
หลังจากนั้นหนี้ที่เหลือก็จะขอผ่อนชำระเป็นเวลา ห้า ปีแบบขั้นบันไดตามความสามารถในการชำระหนี้ และในระหว่างปีอะค่ะ เขาก็จะจ่ายเงินก้อนเข้าไปเพิ่มเติมด้วย ผลการเจรจาลูกหนี้รายนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จ เจ้าหนี้ยอมรับแผนที่ลูกหนี้เสนอ และชะลอการขายทอดตลาดออกไปจนกว่าลูกหนี้จะชำระหนี้เสร็จสิ้น กรณีนี้เราได้เรียนรู้ว่าไม่ว่าหนี้จะอยู่ในสถานะไหนนะคะ อยู่ในขั้นตอนใดของกฎหมาย ก็สามารถเจรจาหนี้ได้ ขอให้เราอ่ะรีบเข้าไปติดต่อเจ้าหนี้เพื่อ เจรจาแก้ไขหาแนวทางในการแก้ไขหนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเพิกเฉยแล้วปล่อยให้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย การเจรจาหนี้จะมีความซับซ้อนมากขึ้น และเจ้าหนี้ก็จะมีเงื่อนไขที่มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าหนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของอายุความเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะค่ะ นอกจากนี้แล้วการที่เราจะไปค้ำประกันหนี้ใครอะค่ะ ให้เรารู้ไว้ด้วยว่าการค้ำประกันเนี่ยเราจะต้องรับผิดชอบในภาระหนี้ด้วยถ้าเผื่อลูกหนี้ไม่จ่ายชำระหนี้นะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจะค้ำประกันใครเนี่ยต้องดูดีๆแล้วก็รอบคอบมากๆเลยกับการที่จะเลือกที่จะค้ำประกันใครบางคนแล้วก็มีเคสที่น่าสนใจอีกสักเคสไหมคะพี่อ้อ
ค่ะ ถ้าพูดถึงภาคอีสาน น้องมุกเองก็จะนึกถึงภาคการเกษตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเองเคสนี้ก็จะยกตัวอย่างลูกหนี้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรนะคะ เขาทำธุรกิจคือรับซื้อข้าวแล้วก็พืชไร่พวกมันสำปะหลังแล้วก็อ้อย ลูกหนี้รายนี้เป็นลูกหนี้ที่ปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วนะคะ แต่ผ่อนชำระไม่สม่ำเสมอ ก็เลยทำให้เจ้าหนี้เตรียมที่จะดำเนินคดี เขาติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเรา หลังจากที่เราได้พูดคุยเจรจาซักถามข้อมูลแล้วอะค่ะ ก็พบว่าลูกหนี้รายนี้มีเจ้าหนี้หลายราย เราก็เลยแนะนำให้เขาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ
อืม
ดี อาร์ บิท เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้กับเจ้าหนี้หลายรายในคราวเดียว โดยที่เจ้าหนี้หลักก็จะเรียกลูกหนี้และเจ้าหนี้รายอื่นๆเนี่ยมาเจรจาหนี้แล้วหาทางออกร่วมกัน
ค่ะ
ผลการเจรจาลูกหนี้รายนี้ได้รับการช่วยเหลือโดยให้พักชำระหนี้เป็นเวลา
อืม
หก เดือน และในระหว่างที่พักชำระหนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะต้องรายงานสินค้าให้กับเจ้าหนี้ได้รับทราบ เมื่อสิ้นสุดการพักหนี้ค่อยกลับมาเจรจาหนี้กันใหม่ในปีหน้า ว่าด้วยเงื่อนไขการปรับโครงสร้างหนี้กันอีกครั้งหนึ่ง เคสนี้เราได้เรียนรู้อะไร เราได้เรียนรู้ว่าแม้ลูกหนี้จะเคยปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้ว ก็ยังสามารถปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้อีก และวิธีการพักชำระหนี้อะค่ะ ก็เป็นวิธีการหนึ่งของการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ในช่วงสถานการณ์ หรือเหตุการณ์ที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงอย่างนี้นะคะ ภาพของเหตุการณ์เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจน แต่ถ้าเมื่อไหร่ภาพมีความชัดเจนมากขึ้น สถานการณ์ค่อนข้างเห็นได้ชัดว่ามีแนวทางแก้ไข ก็ค่อยกลับมาเจรจาหนี้กันได้ใหม่
ขอย้อนกลับไปเรื่องโครงการ ดี อาร์ บิส ที่พี่อ้อพูดถึงเมื่อกี้นิดนึง คือโครงการ ดี อาร์ บิส เนี่ยพี่อ้ออธิบายขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันคือโครงการยังไงอะคะ
ค่ะ โครงการ ดี อาร์ บิท นี้นะคะ ถ้ากรณีที่เราเจรจาหนี้ปกติ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ยกตัวอย่าง เราเจรจาหนี้โดยทั่วๆไป เราก็มักจะเจรจากับเจ้าหนี้แต่ละรายถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแหล่งรายได้เรามีแหล่งเดียว แต่เวลาเราเจรจากับเจ้าหนี้แต่ละรายเนี่ย เจ้าหนี้ก็จะเห็นสมมุติว่ารายได้เรามีหนึ่งร้อยบาท แล้ว
ค่ะ
เราไปคุยกับเจ้าหนี้รายที่หนึ่ง เจ้าหนี้รายที่หนึ่งก็เห็นว่าเรามีรายได้หนึ่งร้อยบาท แต่เขาไม่ได้ดูภาระหนี้ที่เรามีกับเจ้าหนี้รายอื่นน่ะ ว่ามีเท่าไหร่ที่เราจะต้องผ่อนชำระจากรายได้นี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโครงการ ดี อาร์ บิท เองก็เป็นการรวมเจ้าหนี้ทุกๆรายมา เพื่อเจรจาหาทางออกร่วมกันว่ารายได้ของลูกหนี้ปัจจุบันน่ะเหลือแค่หนึ่งร้อยบาท ทำอย่างไรถึงจะจ่ายหนี้ให้กับเจ้าหนี้แต่ละรายได้ทุกรายอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็น
อืม
ประโยชน์อย่างหนึ่งของการเข้าร่วมโครงการ ดี อาร์ บิท ที่เจรจากับเจ้าหนี้หลายๆรายพร้อมๆกันนะคะ
ซึ่งถ้าจะเข้าร่วมโครงการนี้ก็คือสามารถที่จะมาติดต่อทางแบงก์ชาติได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สามารถลงทะเบียนที่หน้าเว็บไซต์ของแบงก์ชาติได้เลย หรือจะติดต่อเจ้าหนี้เพื่อขอเข้าร่วมโครงการ ดี อาร์ บิท ได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วมีอีกสักเคสไหมคะพี่อ้อที่น่าสนใจเผื่อที่จะได้บทเรียนอะไรที่เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ เคสนี้นะคะ ลูกหนี้
ค่ะ
เป็นลูกหนี้ที่ไม่ได้ ลูกหนี้ไม่ได้เป็น เอ็น พี แอล แต่เป็นลูกหนี้ที่ขาดสภาพคล่องนะคะ ลูกหนี้รายนี้ทำธุรกิจ ขายต้นและดอกกล้วยไม้ทั้งในประเทศและส่งออกต่างประเทศ สถานการณ์โควิดทำให้ประเทศถูกล็อกดาวน์ การจัดงานอีเวนต์ต่างๆอย่างเงี้ยก็ไม่เกิดขึ้น การส่งออกต่างประเทศก็ทำไม่ได้ รายได้เขาลดลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นลูกหนี้เองอะค่ะ
อืม
เขาจึงต้องการที่จะ เก็บเงินไว้เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับเขา เขาจึงยื่นข้อเสนอกับเจ้าหนี้อะค่ะว่าเขาต้องการขอพักชำระหนี้เป็นเวลา หก เดือน และต้องการสินเชื่อซอฟท์โลนกับธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่มเติม แต่ถูกเจ้าหนี้ปฏิเสธนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าหนี้เห็นว่าลูกหนี้ยังมีวงเงินเบิกเกินบัญชีที่เหลืออยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยถูกปฏิเสธไป เขาจึงเข้ามาติดต่อเรานะคะ จากการพูดคุยเราก็ทราบว่าลูกหนี้รายนี้นะคะ เขาใช้สินเชื่อกับสถาบันการเงินเพียงแห่งเดียว แต่เขามีจุดแข็งตรงที่ว่าเขาไม่ได้เป็นหนี้ เอ็น พี แอล และยังมีที่ดินที่ยังไม่ถูกนำมาเป็นหลักประกันเนี่ยจำนวนมาก เราจึงแนะนำทางเลือกให้กับเขาอะค่ะว่าทางเลือกแรกเลยก็คือว่าวงเงินเบิกเกินบัญชีที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะก็สามารถนำมาแปลงเป็นสินเชื่อที่มีระยะเวลาในการผ่อนชำระได้ ทางเลือกที่สองก็คือให้ลูกหนี้รีไฟแนนซ์ไปยังสถาบันการเงินอื่น โดยการขอสินเชื่อเพิ่มต่อรองในเรื่องของดอกเบี้ย ถ้าได้เงื่อนไขข้อตกลงที่ดี ก็สามารถที่จะนำข้อตกลงนี้ค่ะมาต่อรองกับเจ้าหนี้รายเดิมได้ ทางเลือกที่สามก็คือว่า แนะนำให้ลูกหนี้ถ้าเผื่อว่าต้องการขอสินเชื่อเพิ่มแล้วหลักประกันไม่พอ ลูกหนี้ยังมีที่ดิน เปล่าที่สามารถนำมาเป็นหลักประกันเพิ่มเติมได้ ผลการเจรจานะคะ ลูกหนี้รายนี้ค่ะ ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหนี้โดยให้พักชำระเฉพาะเงินต้น
อืม แต่ดอกยังต้อง
แต่ต้องผ่อนดอกเบี้ยที่จ่ายอยู่นะคะ
ค่ะ
และสินเชื่อซอฟท์โลนเนี่ยเขามองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่สินเชื่อนี้ครบกำหนด เขาจะเจรจากับเจ้าหนี้ว่าขอขยายเวลาในการผ่อนชำระสินเชื่อซอฟท์โลนนี้ แต่ถ้าถูกปฏิเสธ เขาก็ยังมีทางเลือกว่าสามารถนำวงเงินเบิกเกินบัญชีที่เหลืออยู่เนี่ยมาแปลงเป็นสินเชื่อระยะยาวได้ เคสนี้เราได้เรียนรู้ว่า หนึ่ง ลูกหนี้รายนี้ไม่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล เพราะว่ารายได้ที่ได้มาเนี่ยเขาไม่นำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ เช่นนำไปเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วการทำธุรกิจของเขาเนี่ยทำแบบค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นเขาจึงมีเงินสะสมเพียงพอที่จะรองรับสถานการณ์ในช่วงโควิดนี้ได้นานพอ สอง ก็คือว่าลูกหนี้รายนี้แม้เขาจะไม่ได้รับข้อเสนอตามที่ตัวเองเสนอนะคะ ในการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยแต่เขาได้รับการยื่นข้อเสนอเป็นทางเลือก ซึ่งทางเลือกนี้ลูกหนี้ก็นำมาพิจารณาและทบทวนดูประกอบกับสถานะทางการเงินของลูกหนี้เองนะคะ ซึ่งลูกหนี้ก็ตอบตกลงเงื่อนไขด้วยว่าเขาเห็นว่ารายได้ของเขาเนี่ยกลับเข้ามาแล้วนะคะ โดยรายได้จากต่างประเทศเนี่ยกลับมา สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ภายในประเทศเนี่ยกลับมา
อืม
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่คลายล็อกดาวน์แล้วก็เริ่มมีการจัดงานต่างๆได้แล้ว แล้วก็เข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วอย่างนี้ค่ะ
จริงๆแล้วกรณีที่เขายังไม่ได้ตึงจนมากเกินไปเนี่ย เขามีทางเลือกหลายๆทางให้เขาได้ปรับไปตามความเหมาะสมของสภาพคล่องของเขาในตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ขอเคสสุดท้ายแล้วค่ะพี่อ้อ อีกสักเคสมีไหมคะที่น่าสนใจ เพราะว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยได้ประโยชน์มากๆเลย
ค่ะ ก็จะมีอีกเคสหนึ่งนะคะ จะเป็นลูกหนี้ทำธุรกิจขายต้นไม้และรับจัดสวน ลูกหนี้รายนี้นะคะ เขาใช้สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ในการประกอบธุรกิจของเขา และมีสินเชื่อเช่าซื้อรถ ซึ่งเป็นหนี้ปกติแต่เริ่มจะผ่อนไม่ไหวแล้วอะค่ะ เขาจึงติดต่อเราเข้ามา เราก็แนะนำมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ระยะที่สาม โดยการเจรจาหนี้ขอขยายระยะเวลาการชำระหนี้ออกไป ต่อรองในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง เพื่อให้ค่างวดที่ผ่อนต่อเดือนเนี่ยลดลงตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ได้ ในเคสนี้นะคะ มีข้อสังเกตว่าลูกหนี้อะค่ะใช้สินเชื่อส่วนบุคคลในการประกอบธุรกิจ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูง มันสะท้อนให้เห็นว่าลูกหนี้ไม่สามารถที่จะเข้าถึงสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าได้ ลูกหนี้เองอะค่ะมีความเข้าใจว่าการที่จะติดต่อธนาคารจะต้องมีเงินไปฝากเท่านั้นนะคะ เราจึงให้ข้อมูลกับเขาใหม่ว่าการที่คุณมีรายได้ก็ควรที่จะนำเงินเนี้ยไปผ่านบัญชีไปเดินบัญชีที่ธนาคารไว้บ้าง เพื่ออย่างน้อยๆเป็นหลักฐานแสดงแหล่งที่มาและรายได้ของธุรกิจ เวลาจะไปขอสินเชื่อที่อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าเนี่ยก็จะมีหลักฐาน ซึ่งภาพของลูกหนี้รายนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นว่าผู้ประกอบการในประเทศโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ โดยเฉพาะผู้ประกอบธุรกิจที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยมักจะพึ่งพาแหล่งเงินกู้จากสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง เช่น สินเชื่อบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคลเหล่านี้นะคะ
อืม
ที่ทำให้ต้นทุนในการประกอบธุรกิจเขาสูง แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเดินบัญชีกับธนาคารนะคะ แล้วสามารถนำข้อมูลนี้ค่ะ หลักฐานตรงนี้ไปขอสินเชื่อ ซึ่งจะได้สินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าได้ ลูกหนี้รายนี้อะค่ะ ก็คือเขาเลือกเจรจาเฉพาะหนี้ที่ เช่าซื้อ ซึ่งก็ได้รับการช่วยเหลือโดยการลดค่างวดขยายเวลา ส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะคะ อยู่ระหว่างเจรจา นอกจากเขาจะต้องเดินบัญชีแล้ว เขาควรที่จะเก็บเงินสำรอง เพื่อรองรับเหตุการณ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้านะคะ ที่ไม่ได้คาดคิดไว้ ไม่ได้วางแผนไว้ แล้วก็เราก็แนะนำให้เขารู้จักสินเชื่อดิจิทัลค่ะ ที่ได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยจะสูงกว่านะคะ แต่ก็ยังถูกกว่าเงินกู้นอกระบบ นอกจากนี้เราก็ยังแนะนำในเรื่องของบสย.ให้ลูกหนี้ได้รู้จัก ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาขอสินเชื่อแล้ว หลักประกันไม่เพียงพอ ก็สามารถที่จะ ขอความช่วยเหลือจากบสย.ให้ค้ำประกันสินเชื่อเหล่านี้ได้ อันนี้ก็คือเคสสุดท้ายที่ที่คิดว่าน่าจะให้ประสบการณ์สำคัญกับทางผู้ฟัง
อ่าใช่ค่ะ เท่าที่ฟังมาเนี่ยได้บทเรียนหลายๆอย่างเลย ลูกหนี้ที่เริ่มรู้สึกจะเป็นหนี้แล้วก็จ่ายไม่ไหวแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเจรจาได้แต่เนิ่นๆ จะแก้ปัญหาได้ดีกว่า รวมถึงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเจรจาให้เสร็จภายในครั้งเดียวใช่ไหมคะ ก็คือสามารถที่จะเจรจาแล้วก็ปรับความเหมาะสมไปตามสถานการณ์ของทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ได้
ต้องเลยค่ะ
ค่ะ แล้วในกรณีเคสทั้งหมดที่พี่อ้อเล่ามาเนี่ยค่ะ ความท้าทายที่สุดที่ทางแบงก์ชาติภาคอีสานเจอเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ โจทย์ภารกิจแก้หนี้นะคะ ไม่ได้แตกต่างจากภาพรวมเลย นั่นก็คือทำอย่างไร หนี้ดีจะไม่กลายเป็นหนี้เสีย และหนี้ที่เคยปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วจะไม่กลับมาเป็นหนี้เสียอีก ในขณะที่ภาระหนี้ครัวเรือนนะคะ ก็เพิ่มสูงมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ หลังโควิด จะทำอย่างไรถ้ารายได้ไม่กลับมา ดังนั้นภารกิจแก้หนี้ของทางแบงก์ชาติภาคอีสานเอง เรียกว่ามีความสำคัญมาก และต้องทำอย่างต่อเนื่องจริงจังและมีกลยุทธ์ ไม่เฉพาะว่าจะต้องแก้ปัญหาในช่วงนี้ให้ลูกหนี้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ แต่จะต้องยกระดับคุณภาพชีวิตของ ลูกหนี้ในภาคอีสานให้มีความเป็นอยู่ที่ดีและยั่งยืน ด้วยการให้ความรู้ทางการเงิน การให้คำปรึกษาและวางแผนทางการเงิน และการร่วมมือกับผู้ประกอบการ สถาบันการเงิน สถาบันการศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ช่วยกันทำให้ลูกหนี้และผู้ประกอบธุรกิจสามารถที่จะบริหารจัดการหนี้ของตนเองได้อย่างเหมาะสม อันนี้ก็เป็นภารกิจที่เรียกว่าท้าทายสำหรับแบงก์ชาติภาคอีสาน
อย่างนี้เนี่ยลูกหนี้เขาต้องเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะมาเจรจากับแบงก์ชาติหรือติดต่อเจรจากับเจ้าหนี้อะคะ
ก็อยากจะบอกลูกหนี้นะคะว่า ไม่ว่าหนี้จะอยู่ในสถานะไหนหรืออยู่ในขั้นตอนใดของกฎหมาย ก็ยังสามารถเจรจาแก้ไขหนี้ได้นะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือ หนึ่ง จะต้องเตรียมข้อมูลและศึกษาวิธีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ว่าวิธีการแบบไหนที่เหมาะสมกับตัวเอง และสอดคล้องกับความสามารถในการชำระหนี้ แล้วไปติดต่อเจ้าหนี้เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขหนี้ร่วมกัน สอง ก็คือว่าไม่ต้องรอให้เป็นหนี้เสีย เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าผ่อนหนี้ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ให้รีบไปติดต่อเจ้าหนี้โดยตรง เพื่อขอเจรจาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ หรือแม้แต่เป็นหนี้เสียแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะเจรจาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้อีก หรือเคยปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้ว ก็ยังสามารถเจรจาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้อีก เพื่อให้เราอะค่ะสามารถผ่อนชำระได้ตามความสามารถที่มีอยู่ในปัจจุบันนอกจากนี้นะคะ สิ่งสุดท้ายเลยสำคัญเลยนะคะ เราควรที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราอะค่ะ เช่น ลดละเลิก ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แล้วก็ออมก่อนกู้ ระมัดระวังเรื่องการก่อหนี้ค่ะ
ช่องทางการติดต่อค่ะพี่อ้อ นอกจากโครงการ ดี อาร์ Bridge แล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาอยากเข้าโครงการอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
ปัจจุบันนี้นะคะ โครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนเนี่ยยังสามารถที่จะขอคำปรึกษาได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้าสนใจเนี่ยสามารถลงทะเบียนและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ สิบสองสิบสาม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือถ้าต้องการขอคำปรึกษาจากหมอหนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือหมอหนี้ภาคอีสาน ก็สามารถโทรขอคำปรึกษาได้ที่ ศูนย์สอง สองแปดสาม หกเจ็ดเจ็ดหก นะคะ หรือถ้าต้องการสอบถามเพิ่มเติมโทรที่ call center สิบสอง สิบสาม ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ อยากจะฝากบอกนะคะว่าไม่ว่าหนี้จะอยู่ในสถานะไหนก็สามารถเจรจาแก้ไขหนี้ได้ ขอเพียงเตรียมตัวดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้รับความรู้และข้อมูลตัวอย่างต่างๆจากพี่อ้อม แล้วมุกชอบประโยคที่พี่อ้อทิ้งท้ายมากเลยค่ะว่าไม่ว่าหนี้ในสถานะไหนเนี่ยก็แก้ไขได้ เพียงแต่ว่าขอให้เตรียมตัวมาดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ งั้นวันนี้มุกกับพี่อ้อขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการคุยกันนอกรอบตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ